สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมูก็อยู่ที่วัดปู่ 38 นะคะ จะพาท่านผู้ชมมาฟังนำกัน ก่อนออกปู่ 38 จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะผู้ชม งวดที่ผ่านมาปู่ก็เน้นให้คัก 6 หลัก 10 ล่างนะคะผู้ชม ก็มา 61 นะคะ เอางวดนี้มื้อนี้มาฟังนำกัน เพื่อจังเป็นจังบุญ เพื่อได้โชคได้หมานนำกัน งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ
ครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ สาธุครับผม พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่ 38 นะครับผม มาให้ปู่เน้น ให้ปู่ย้ำให้ก่อนออกนะครับ มาหาปู่แล้วล่ะท่านผู้ชม ปู่ก็ให้แล้วนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 มาให้ปู่เน้น ให้ปู่ย้ำให้นะครับผม หลัก 10 ล่างปู่ก็เดินดีนะครับ ตั้งแต่งวด 777 นะครับ ปู่ก็ให้ 7 หลัก 10 ล่าง งวดที่ผ่านมาปู่ก็ให้ 6 นะครับท่านผู้ชม เอานะครับ มาให้ปู่มาฟังนำกันท่านผู้ชม
ปู่เน้น 5 คือเก่าแหละ 05 กับ 95 เท่านั้น
ชุดล่างบ่ปู่ หลัก 10 ให้ FC เพิ่นเบิ่งในปู่ หลัก 10 ล่าง 05 กับตัวใดกับปู่ล่าง
05 กับ 95
เน้น 05 กับ 95 เลย โอ้ อันนี้หลักใดปู่
ตัวเดียว 0
หลัก 10 ที่ปู่ให้ที่แรก 0 ให้ 0 ให้ 0 กับ 9 แม่นบ่ปู่ หลัก 10 ปู่ให้ 0 กับ 9 หลักหน่วยตัวใดกับปู่
นี่ 05 02 05 นี่
ครับ หลักหน่วย 2 กับ 5
เออ
ครับ อันนี้หลัก 10 ล่างเลยพี่น้องเด้อ ปู่ให้ 0 กับ 9
นี่ ซุมที่ตัวนี่
ครับ
นี่นะหลัก 10 มัน
อันนี้ก็หลัก 10 แม่นบ่ปู่
แม่น
5 6 8 9 นะครับ สูตรนี้ปู่ให้ 0 หลัก 10 สูตรนี้ปู่ให้ 9 กับ 8 เด้อพี่น้องเด้อ มีเพิ่ม 8 มาอีกตัวนะครับ แต่ว่าหลักหน่วยนี่ 2 กับ 5 ตัวเก่า
ตัวเก่านะ
ให้ติด 2 กับ 5 เลยบ่ปู่
เอานี่ละ ตัวนี้ละ เอา 95 เท่านี้ละ
ครับ 95 กับ 05
เออ เท่านี้ละ
สองคู่เลย
สองคู่
เน้นสองคู่นี่ โอ้ เอานะครับ บ่ได้เปลี่ยนแปลงเด้อพี่น้องเด้อ หลัก 10 ปู่ 098 นะครับ ที่ปู่ให้ ที่บ่าวเฒ่ามาหาปู่ที่แรกปู่ให้ 0 กับ 9 นะครับ มารอบอีกรอบหนึ่งปู่ให้ 8 ให้ 0 ให้ 9 ให้ 8 หลักหน่วย
ผมมักออกเอาว่าปู่จับสองคู่ส่วน 05 กับ 95
05 กับ 95 ครับปู่ เน้นสองคู่นี้
สองคู่
ครับ ชุดบนนี่ปู่
บนคู่กับ 2
เอา05กับ95ด้วยพี่น้องเด้อนะครับปูเน้นสองคู่นี้ย้ำให้เลยนะครับ
ผมมักสองเลย
ที่ปูให้หลัก10หลัก10 9กับ7นี่ปู แล้วก็ชุดเดียวที่ปูให้สามตัวนะแม่ปู ชุดสามตัว286บ่ปู
เออ
ชุดสามตัวชุดเดียวอะ
ชุดเดียว
ครับ
กับ20นี่แหละผมมักอยู่ 20 20 สอง
อืม ปูและหลัก10ชุดหลัก10ที่ปูให้ต้องงวด9 9กับ7นะครับผม ชุดที่ปูให้หลัก10 9กับ7หลักหน่วย0กับ1นะปู ครับ
20 21
เพิ่มบ่ปูหรือจังได
90 90ตัวเก้าเนี่ยว่าตัวเก้าเนี่ยเจ้าแห้งร่องไว้มัน20นะ
ครับ
สองไว้20
20บ่ปู
แม่น
อ่า
ตัวนั้น
ปูว่ามีเพิ่ม20อยู่ด้วยพี่น้องเด้อ
บนมันมีสองมีคนกับสอง
ครับ
คนสองเลย
ชุดที่ปูให้นี่แม่ปูหลัก10มีเพิ่ม20ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับปูย้ำให้ก่อนออกนะครับเดี๋ยวจะเพิ่มให้เดี๋ยวเขียนให้ FC
มันเคยละ
ตัวร่องมันมาปู20เนี่ย
เออตัวร่องเลย
20ร่องไว้20ก็ยังกับปู
เป็นอยู่ละ
คู่เดียวบ่ปู
เออคู่เดียวร่องคู่เดียว
ร่องคู่เดียว
เออซุ่มเก่าซุ่มเก่า
ยังเน้นตัวเดิม
เออตัวเก่า
เอาท่านผู้ชมนะครับลูกสาวปูเพิ่นก็ย้ำตัวเก่าบ่ปู
เออตัวเก่าน่ะมันได้ตัวเก่า
เพิ่นให้ตัวใดกับปู
มันหาบ่
หาเพิ่นให้หามานะครับ จับคู่ให้52
เออนั่นแหละ
ตัวเก่า
ตัวเก่า
ปูมีเพิ่มขึ้นมาคือ 20
เออเท่านั้นน่ะ
ร่องไว้บ่ปู
เออร่องไว้คือ
เอาท่านผู้ชมนะครับมาเบิ่งน้ำกันได้อพี่น้องได้อเดี๋ยวจังจะเขียนตัวที่ปูให้ร่องไว้
นะครับ
ปู่38นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ
สุดท้ายแล้ว
ล่างนี่05กับ95เลยบ่ปู
เออนั่นแหละกลับไว้แน่กลับไว้แน่
นี่ท่านผู้ชม
เก้าเด้อกลับไว้แน่59เด้อตัวนึง
ครับ
ตัวกลับมันไว้แน่แหละแต่ว่าแห่งเน้นตัวนี้คู่เดียว
95
แม่นละ
ครับ
นี่คู่มาคู่เดียว95
มา95เอาท่านผู้ชมนะครับ
ร่องก็ตัวนี้05ตัวนี้
หลัก10ล่าง 098ได้อพี่น้องเด้อ098นะครับ หลักหน่วย 2 กับ5นะครับโค้งสุดท้ายปูเน้นให้เลยนะครับถ้าจับตามชุดกะ 02 05 92 95 ผู้ใดมัก8กับ 82 85
เออ
นะครับแต่ว่าย้ำโค้งสุดท้ายย้ำให้ก่อนออกนี่ท่านผู้ชม ย้ำก่อนออก 05 กับ 95 นะครับกับตัวไว้น้ำแน่ปูว่านะครับชุดบนท่านผู้ชม หลัก 10 บน 9 กับ 7นะครับหน่วยบน 0 14 นะครับ 90 91 นะครับ แล้วก็ 70 71 74 นะครับ สามตัว 374 อันนี้ชุดที่ปู่ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวบ่าวเฒ่ามีเพิ่ม 20 นะปู่เนาะ แล้วก็ชุดเดียว ผู้ใดมักสามตัวชุดเดียว 286 เด้อพี่น้องเด้อ นะ เพิ่ม 20 มาปู่ ครับผม ล่มเนี่ยท่านผู้ชม ชมลมแห้ง เอานะครับ ปู่ว่าเพิ่มตัวรองไว้แน่ 20 เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ ชุดบนนะครับ ตัวรองคือ 20 นะครับ เป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะ หามักหาชอบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ จะเหลือบอ จะหาทันบอท่านผู้ชม เพราะว่ามาให้ปู่เน้นย้ำให้ก่อนออก ปู่มั่นใจคักๆ 05 กับ 95 นี่เนาะครับเนาะ
แม่น
ชุดบนนี่ปู่
ชุดบน
ปู่
รองไว้ 02
02 หรือ 20
20 นี่แหละ
ครับ
20
ปู่ และชุดนี้เน้นคู่ไหนปู่นี่ ชุดนี่ ชุดที่ปู่ให้ตั้งแต่มาหาปู่นี่
ปู่ก็มักอยู่นี่ 90 เด้อ
90 บ่ปู่
90
เอาท่านผู้ชม ชุดบน 90 91 70 71 74 สามตัว 374 นะครับ ปูเน้นกับ 90 นะครับ 91 74 แต่ว่าปูมักคือ 90 อันนี้แคปหน้าจอนะครับผม เอานะครับ ลูกสาวปู่ 38 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่น 5 ตัวเดียวนะครับ 52 เม็ดเดียวนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้ 6 เพิ่นเด่น 6 นะครับ ก็ถือว่าเด่นเพิ่นเดินดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้าบ่มักชุดที่เพิ่นจับให้ 5 ก็หาตัวมาใส่เนาะปู่เนาะ
หามาใส่ 5 มันว่า
หามาใส่ 5 เลยบ่ปู่ เพิ่นมั่นใจว่า 5 มา เอานะครับท่านผู้ชม ปู่ก็มั่นใจนะครับท่านผู้ชม หลัก 10 ล่างก็คือ 098 เนาะปู่เนาะ หลักหน่วย 2 กับ 5 เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ชุดล่างหลัก 10 ปู่ก็ถือว่าเดินดี ปู่ก็เน้นให้คักๆก็คือ 05 กับ 95 เนาะปู่เนาะ โอ้ 5 มาบ่ปู่
แน่นอนนะ 5 เด้อ
5 มาปู่ว่าท่านผู้ชม แต่ว่า 20 นี่ให้รองไว้บ่ปู่
เออ รองไว้ แต่ว่าปู่คือไปอยู่
รองไว้เด้อพี่น้องเด้อ
หามันมาว่ะ
เอาท่านผู้ชมนี่นะครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนี่ ปู่ว่า 20 รองไว้แน่นะครับ ถ้าผู้ใดมักชุดเดียว 3 ตัว 286 อันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นอีกชุดหนึ่งปู่ลงให้ชุด 3 ตัวนะครับ ชุดเดียว หา FC มักนะครับ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้พี่น้องชุดนี้นะครับ 286 นี่นะครับ เป็นอีกสูตรหนึ่ง เป็นอีกชุดหนึ่งที่ปู่ให้นะครับ เอานะครับ
ผู้มักคู่เดียวเด้อ ผู้มักคู่เดียวเด้อ
ครับ ตัวไหนปู่
นี่เด้
คู่เดียวนี่บ่ 95 นี่บ่ปู่
นี่เด้บ่ให้
โอ้ ก็เลยมามั่นใจ 95
นั่นแหละ
95 ล่างเลยบ่ปู่
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวท่านผู้ชม
กลับไปแน่ให้คู่เดียวนี่
กลับไปนำ
เออ คู่เดียวนี่
คู่เดียว
เออ คู่เดียว
95 59
นี่ปู่ก็ถือตัวนี้แล้วมัน หกตัวรองมัน
ครับ
เออ นี่
เอาท่านผู้ชม 95 59
นี่ ปู่ก็ถือ 77 นั่น
ครับปู่
เน้นๆ คู่เดียวนี่
เน้นๆ คู่เดียว
นั่นแหละ
95 นะปู่เนาะ ล่างเนาะ
นั่นแหละ
เอาท่านผู้ชมนะครับ
สุดท้าย สุดท้าย
ย้ำให้เลยนะปู่เนาะ <laughs> ปู่เน้นคักๆ คือ 95 เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าปู่ว่ากลับตัวไว้นำแน่นะครับ หาลอตเตอรี่ไว้นะครับ บ่าวเฒ่ากราบขอบบุญขอบคุณปู่ครับผม
เออ เจริญพรเด้อ
ครับ สาธุครับ
สาธุครับปู่
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
บ่ติด 2 กับ 5 นี่บ่ถืกเลขได้นี่นะ
ให้ติด 2 กับ 5 นะปู่นะ
ว่าผิดจะเสียเลย
ครับผม
ล่างอย่างเดียว
ให้ติด 2 กับ 5 ท่านผู้ชม ครับ
หาแถวนี่
ครับ ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับผม ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อ นะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้
พรเด้อ โชคดี
สาธุค่ะปู่
ให้บ่ถืกเลย หาให้ซื้อได้อีหลี
ครับ
95 ตัวเดียว
โอ้ สาธุค่ะปู่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ